วันนี้หนึ่งจะมาแนะนำกล้องสำหรับคนใช้รถมอเตอร์ไซค์กัน จะเป็นกล้องอะไรไปดูกันนะครับทุกคน เข้าสู่ช่วงโฆษณากันนะครับ ขอขอบคุณนะครับที่จับโทรศัพท์มือถือแบรนด์ Mototec นะครับ ขายไปมากกว่าหลักหมื่นชิ้นแล้วนะครับ ก็แบรนด์ของคนไทยนะครับสนับสนุนเขานะครับ และนะครับร้าน Megaparts นะครับร้านขายอะไหล่รถจักรยานยนต์ครบวงจรนะครับอะไหล่แท้อะไหล่เทียบมีหมดนะครับร้านตั้งอยู่ที่ซอยตรงข้ามลาดพร้าววังหิน สี่สิบ นะครับข้างๆปั๊มซัตโก้สีเหลืองๆนั่นเองนะครับมีที่จอดรถเพียบเลยนะครับและนะครับหนึ่งขอฝากนะครับรบกวนนะครับเพื่อนๆนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับหนึ่งนะครับทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็สู้กันกับอัลกอริทึมนะครับที่ปรับเปลี่ยนตลอดนั่นเองนะครับเพื่อเพื่อนๆเนี่ยจะอาจจะได้เห็นคลิปของหนึ่งบ่อยมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอยู่ผมหนึ่งนะครับวันนี้หนึ่งจะมาแนะนำเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับสำหรับกล้องที่หนึ่งใช้เวลาขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยหรือว่าไว้บันทึกเหตุการณ์ต่างๆ หรือว่าบันทึกวิดีโอหรือว่า ใช้ทำคอนเทนต์ก็ได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ กล้องตัวนั้นนะครับนั่นก็คือนี่เลย DJI นะครับ Action สาม นะครับที่หนึ่งใช้อยู่นะครับนี่ตัวนี้นะครับ ซึ่งข้อดีของเขานะครับก็ที่ มันเหมาะกับคนที่เป็นสายคอนเทนต์หรือว่าเป็นสายมอเตอร์ไซค์อย่างเราเนี่ย ที่ดีกว่าของทาง GoPro นะครับที่หนึ่งเคยใช้ GoPro สิบ มาเนี่ยนั่นก็คือนะครับเจ้า DJI Action สาม ตัวนี้เนี่ย ไม่มีอาการ heat นะครับโอเคอาจจะมีอาการเครื่องร้อนนะครับแต่ว่าอาการ heat เนี่ยก็คืออาการที่แบบ บันทึกไปนานๆนะครับแล้วก็ค้างดับหรือว่าใช้งานไม่ได้หรือต้องรอพักเครื่องอะไรแบบนี้นะครับซึ่งที่หนึ่งใช้มาเนี่ย ไม่เคยเจอเลยนะครับหนึ่งถ่ายด้วยไฟล์เนี่ย สองจุดเจ็ด เค ตลอดเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น GoPro สิบ เนี่ยหนึ่งตอนหนึ่งใช้นะครับ GoPro สิบเนี่ยหนึ่งถ่ายที่ประมาณ สองจุดเจ็ด เค ใช่ไหมครับถ่ายไปประมาณ สิบ สิบ นาทีเนี่ยลากยาวๆ สิบ นาทีเนี่ยเวลาเราขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมัน heat แล้วนะครับพอมัน heat เสร็จเนี่ยเราถ่ายต่อไม่ได้นะครับคืออาจจะต้องรอพักเครื่องเนี่ยมันไม่สามารถทำให้ต่อเนื่องได้นั่นเองนะครับก็เลยขายเจ้า GoPro เนี่ยแล้วก็ดูรีวิวต่างๆเนี่ยก็สุดท้ายแล้วเนี่ยมาจบที่ DJI นะครับซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับถามนะครับว่าระหว่าง GoPro นะครับกับ DJI เนี่ย อันไหนคุณภาพดีกว่ากันนะครับถ้าเกิดเรื่องคุณภาพเนี่ย GoPro ดีกว่าแทบจะทุกอนูเลยนะครับอันนี้แบบไฟล์คุณภาพสีอะไรต่างๆเนี่ยแต่ถ้าเกิด เรื่องแบบสำหรับเหมาะกับมอเตอร์ไซค์เนี่ยหนึ่งรู้สึกว่าเนี่ยแหละอันเนี้ยตอบโจทย์สุดเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มี heat ไงเราสามารถลากลากยาวๆได้ถ่ายยาวๆได้กันนงกันน้ำอะไรเหมือนกันหมดเลยนะครับก็นั่นแหละซึ่งตอนนี้เนี่ยราคาของเจ้า DJI Action สาม เนี่ย มือสองตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทนะครับซึ่งถ้าหาดีๆอาจจะถูกกว่านี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเขามีตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยก็คือ DJI Action สี่ นั่นเองนะครับก็คุณภาพเนี่ยดีกว่า สาม นิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆประหยัดงบเนี่ยหนึ่งว่าตัว สาม ก็พอแล้วนะครับเพราะหนึ่งก็ใช้ตัว สาม อยู่นะครับคุณภาพอะไรดีมากอย่างที่บอกนะครับมันเป็นกล้องที่ นอกจากสาย biker อย่างเราแล้วเนี่ยเรายังสามารถเอาไปเป็นกล้องทำคอนเทนต์ต่างๆได้เลยนะครับก็โอ้โหก็ มันมันทำคอนเทนต์ได้อะถ้าเกิดคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องคุณภาพมากมายเนี่ยมันสะดวกสบายเนี่ยโยนอะไรอย่างนี้ก็ได้เลยนะครับแบบไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องทะนุถนอมมันมากเหมือนกล้องทั่วไปนะครับอย่างที่หนึ่งเคยใช้เนี่ยหนึ่งเคยใช้กล้องใหญ่มาก่อนนะครับก็ถ้าเกิดถามเรื่องคุณภาพเทียบกล้องใหญ่ได้ไหมมันก็เทียบไม่ได้นะครับอย่างหนึ่งเคยใช้ อาร์ หก กับ Sony เอ เจ็ด Mark โฟร์ อย่างเงี้ยมันไปเทียบกันไม่ได้แล้วต่างกันหมดนะครับราคาราคาก็ต่างกันนะครับกล้องตัวนี้แค่ เจ็ดแปดพัน ไอตัวนั้นนี่ หกเจ็ดหมื่นเลยนะครับมันก็เลยต่างแตกต่างกันนั่นเองนะครับก็นั่นแหละก็มีเนี่ยแหละเลยมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับเผื่อแบบใครกำลังหาอยู่ที่แบบติดหมวกกันน็อกนะครับแล้วก็อาจจะติดปลายคางก็ได้นะครับอย่างของหนึ่งเนี่ยเวลาหนึ่งทำคอนเทนต์เนี่ยหนึ่งก็ติดปลายคางนะครับแล้วก็ติดตรงหน้าอกบ้างติดข้างหน้าบ้างนะครับก็ ตอนกลางวันเนี่ยคุณภาพแทบไม่ต่างจาก GoPro เลยนะครับเพราะอย่างที่ว่ามันเป็นมันเป็นรุ่น รุ่นเขาเรียกว่าอะไรทำมาในระดับใกล้ๆกันนะครับของ DJI กับของ GoPro เนี่ยอันนี้ถ้าเกิดหนึ่งเทียบก็ได้ประมาณ GoPro สิบ นั่นเองนะครับส่วนตอนกลางคืนเนี่ยเพื่อนๆก็ลองดูภาพแล้วกันนะครับเดี๋ยวหนึ่งขึ้นไว้ให้ดูนะครับตอนกลางคืนเนี่ยว่าอ่ะคุณภาพแสงเป็นยังไงหนึ่งว่าก็ยังโอเคอยู่นะครับมองเห็นอะไรชัดเจนนะครับก็อันนี้คือหนึ่งขับให้ดูนะครับตอนกลางคืนเนี่ยหลังเอาไปถ่ายคลิปประมาณช่วงทุ่มสองทุ่มเนี่ยก็ลองดูได้ตามที่ภาพที่หนึ่งขึ้นไว้ดูให้ดูเลยนะครับส่วนนอกจากนี้มันยังสามารถถ่ายรูป ทำคอนเทนต์อะไรต่างๆมากมายเพื่อนๆสามารถไปหาดูรีวิวเต็มๆได้นะครับซึ่งหนึ่งเอาแค่เอามาแชร์ให้ฟังนะครับเป็นประสบการณ์นะครับเผื่อเพื่อนๆกำลังตามหากล้องที่เอาไว้ถ่ายเวลาบันทึกเหตุการณ์ขับมอเตอร์ไซค์อะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้มันตอบโจทย์เพราะมันสามารถลากยาวไปได้เลยครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงเนี่ยอย่างอันเนี้ยชั่วโมงนึงเนี่ย แบตก็ยังไม่หมดนะครับแล้วก็ไอ้เจ้าชุดเซ็ตของมันเนี่ยที่หนึ่งซื้อมาเนี่ยมันจะมีแบตแถมมาให้อีกสามก้อนเออรวมทั้งหมดเป็นสามก้อนนะครับก็คุ้มค่ามากเลยนะครับตอนตอนแต่ตอนหนึ่งซื้อมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทต่อเขาเลย หนึ่งหมื่น บาทนะครับเป็นมือสองเหมือนกันนะครับก็ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ใช้ถ่ายคอนเทนต์ใช้ถ่ายตอนขับมอเตอร์ไซค์อะไรแบบนี้ใช้ถ่ายตอนเป็นโกเป็นเล่นไปเล่นฟุตบอลโอ้โหได้หมดอย่างที่บอกนะครับมันเป็นกล้องอเนกประสงค์เนี่ยคือหนึ่งไม่เลือกซื้อไอ้กล้องที่ติดรถ ที่แบบติดถาวรกับรถเลยนะครับหนึ่งเลือกที่จะซื้อแบบพวกนี้เอาไว้ติดนะครับแล้วก็นั่นแหละเจอ DJI Action Camera สามเนี่ยที่ตอบโจทย์ในการลากถ่ายยาวๆนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น GoPro เนี่ย หนึ่งว่าหลายคนคงเจอนะครับหนึ่งว่าและก็หลายคนเนี่ยคงเปลี่ยนจาก GoPro เนี่ยมาเป็น Action สาม ก็หลายคนแล้วเหมือนกันนะครับที่แบบเจอปัญหาเรื่อง heat เวลาเราออกไปถ่ายตอนกลางวันแล้วก็เรื่องคุณภาพถ่ายได้แบบ สี่ เค โอ้โห คุณภาพเนี่ยเพื่อนๆหาดูรีวิวเอาเองแล้วกันนะครับแต่ว่าวันนี้มาแชร์ให้ฟังนะครับว่าเนี่ยมันน่าซื้อจริงๆนะครับก็ใครกำลังตามหาหรือว่าใครอยาก จะลองใช้เนี่ยก็ลองใช้ได้เลยนะหนูบอกได้คำเดียวว่ามันคุ้มค่ามากนะครับส่วนใครอยากหามือสองก็ไปหาดูตามกลุ่มได้เยอะแยะเลยนั่นเองนะครับผมก็ใครอยากจะซื้อใน Shopee ก็เดี๋ยวหนึ่งทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับก็มีเรื่องมาแชร์ให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับก็ใครอยากรู้ว่าไอเทมอันไหนที่แบบที่หนึ่งใช้และคุ้มค่าเนี่ยอยากรู้ให้หนึ่งเอามาแชร์ให้ฟังเนี่ยหนึ่งลองมาคอมเมนต์แล้วกันนะลองคอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะครับซึ่งมันมีอีกหลายอย่างไม่ว่าจะเป็น power วง power bank เนี่ยที่หนึ่งใช้เนี่ยหนึ่งซื้อของที่ค่อนข้างที่จะแบบ คุ้มค่ากับเราอ่ะ คือโอเคจ่ายแพงขึ้นมานิดนึงอ่ะ แต่ว่ามันคุ้มค่าในหลาย ๆ ด้าน ใครใช้สักของสไตล์แบบหนึ่งเนี่ยก็เดี๋ยวหนึ่งไว้เอามาแชร์ให้ฟังแล้วกันนะครับ ก็วันนี้หนึ่งขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ก็เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องของหนึ่งด้วยนะครับ ก็ลองไปดูกันได้นะครับ DJI Action สาม นะครับ นี่แจ่มแมวมากเลยนะครับ